เคมาเต็มแผงคูณสี่บักเข้าให้โอ้โหดอกนี้หวานเจี๊ยบ นี่ไงคูณหกตัวเอง หวานเจี๊ยบเลยดอกนี้ได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไอ้เต้าคูณหกตัวคูณนี่เข้าสนั่นกันเลย
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับติมคนสวยคนเดิมอีกเช่นเคยนะเต็งติมอยู่กันที่เกมแมวเนโกะนั่นเองนะคะติมเล่นค่าย พี จี เล่นเว็บเมซี่บูเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำหนึ่งบาทขึ้นไปก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะคะที่สำคัญไม่ต้องทำเธอนะทุกคนมาเดี๋ยวติมให้ดูกลุ่มรีวิวเกมแตกของติมด้านขวามือนะทุกคนในนี้มีสมาชิกกว่าหกร้อยคนนะเต้ามีเฮียบอยพี่แคลรี่มีติมแล้วก็มี user มากมายอีกหลายคนนะตัวเองเวลาใครแตกเกมไหนก็จะส่งกันเข้ามาในกลุ่มแบบเนี้ยแมวอย่างเงี้ยหน้าตาไม่เต้าเดี๋ยวขออนุญาตตามหน่อยไม่ตามไม่ได้แล้วบวกมา สองพันห้าสิบห้า บาทโอ้โหขอลองเล่นหน่อยเถอะวันนี้แมวสาวถ้ำแล้วก็กิเลนมาดีมากๆเลยนะตัวเองใครอยากเข้ามาดูรีวิวเกมแตกแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะตัวเองเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีกันได้นะติมแจกทุกวันนะคะก่อนเที่ยงคืนนะทุกคนวันนี้ขอแจกหกคนเลยเอ้ยวันละหกคนนะตัวเองใครอยากมีสิทธิ์ลุ้นแบบนี้จิ้มมาได้เลยเด้อลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคนมาเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวติมขออนุญาตไปเล่นเกมดีกว่าทุกคนติมมีทุน หนึ่งพัน บาทนะคะวันนี้ขอเล่นไปเลย bet สิบ bet สิบไหลไปเลยหมุนนอกไหลสวยๆเดี๋ยวเรามาลุ้นเข้าฟรีกันไหลไปเลยยาวๆโอ้โหคิวมาเต็มแผงอ่ะแซลมอนโอ้โหแซลมอนก็มาอุ้ยเคนี่ไงคูณสี่โป๊ไปเจไหลต่อโอ้โหเจไม่ไหลต่อตัวเองรอบนี้นะคะได้มาสองร้อยแปดสิบแปดบาทนะถือว่าบวกได้กำไรอยู่นะตอนนี้ติมได้กำไรมาแล้วนะคะสองร้อยยี่สิบแปดบาทหมุนแค่สิบทีได้สองร้อยนี่ก็ถือว่าคุ้มไปนะเต้านี่ไงกองมาแถวสามโอ้โหไม่ไหลนี่ไงเอมาเต็มแผงคูณสองโป๊ะหลังแอนไปหนึ่งทีตัวเองคูณสามเอ้ยคูณสองได้มาหกบาทรอบนี้นะคะได้มาสองร้อยสามสิบแปดบาทนะทุกคนมานี่ไง A เอาอีกแล้ว A เข้าอย่างเด็ดเลยอ่ะสิบไหลต่อสิบ สิบโอ้โหสิบนี่ไงสิบ scatter จงเข้านี่ไงพอบอกจงเข้าเท่านั้นแหละเลื่อนผ่านเลยไหลหนีกูเลยอะไรเลยแซลมอนไหลต่อแซลมอนเออแถวสามเอาไว้ไว้ไว้แถวสามเออคูณสองนี่ไงอย่างสุดได้มายี่สิบบาทนะสุดไหมล่ะสุดยอดไปเลยโอ้โหอ่ะยี่สิบเจ็ดหมุนสุดท้ายในเต้า อะไรต่อไหม สิบมาเต็มแผงว่ะคูณสองได้มาสี่บาทโอ้โหชื่นใจเลยดอกนี้ เคมาเต็มแผงคูณสี่บักเข้าให้โอ้โหดอกนี้หวานเจี๊ยบ นี่ไงคูณหกตัวเอง หวานเจี๊ยบเลยดอกนี้ได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไอ้เต้าคูณหกตัวคูณนี่เข้าสนั่นกันเลย ตอนนี้ติมโหได้กำไรมาแล้วนะได้มาพันกว่าบาทแล้วนะตัวเอง ไม่ตามไม่ได้แล้วเด้อ รอบนี้นะคะได้มาสามร้อยสิบสองบาทคูณหกนะสิบห้าหมุนสุดท้ายเดี๋ยวติมจะขยับ bet ไปเรื่อยๆนะถ้าเวลาเกมไหนที่มันบวกให้อ่ะติมจะขยับ bet เดี๋ยววันนี้ขอ bet ยี่ bet สามสิบ เชื่อใจติมรับรองพาทุกคนปังแน่นอน มาเจ็ดหมุนสุดท้าย คูณสองไปดิ โอ้ยหมุนทิ้งหมุนทิ้งนี่ไงสู้มาสู้กลับเลยขอเล่น bet ยี่เลยอะไรเลย bet ยี่ไปห้าสิบหมุน แมวมาว่ะคูณแปดเยดโดทูข้าวห่อสลายเคไหลต่อโอ้โหอย่างเด็ดนี่ไงแถวสามเอาไหลไหมอืมตีนกูนี่เก่งไปหมดแล้วแต่ละดอก รอบนี้นะคะได้มาสี่ร้อยสิบหกบาทคูณหก อ่ะ scatter เข้าไหม ไม่เข้าแล้วอย่าทำทรงให้ตื่นเต้นขอร้องนี่ไงคูณสองเคมาแถวสาม โบอ่ะเคไหลต่อดิเอ้ยโอ้โหสุดยอดไปเลยชื่นใจ ชื่นใจเลยได้มาร้อยแปดสิบแปดบาท อีกสามสิบสี่เอ้ยอีกสี่สิบสามหมุนในเต้า โอ้โหดูแซลมอนเห็นไหม เห็นแซลมอนมันผ่านติมไหม เนี่ยหัวร้อนนะเวลาลุ้นตัวไหนอ่ะแล้วมันไม่เข้าให้อ่ะ โป๊ไปคูณสี่นี่ไงครึ่งแผงแซลมอนนี่ขอสักดอก บักนี่ไงคูณสี่เยดโต้นี่แซลมอนนี่อุ้ยชื่นใจ โอ้โหไหลไปเลย เป็นไงอย่างสุดเข้าทีเข้าครึ่งแผง เป็นไงเอาเรื่องเลยทุกคนรอบนี้นะคะได้มาเจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาทเหลืออีกสามสิบสามหมุนสุดท้าย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ไง ดอกนี้แหละคูณสองไปไหลต่อได้มาสองร้อยยี่สิบแปดบาท แซลมอนมาแถวสามคูณสี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง สุดยอดไปเลย อืมความสวย ความสวยสวยจัดรอบนี้นะคะได้มาสี่ร้อยสี่ร้อยสองบาทคูณสี่นะตัวเองอีกสิบเก้าหมุนเอ้ยอีกยี่สิบเก้าหมุน scatter ไม่เข้าให้ชื่นใจสักรอบหรอ นี่ไงแซลมอนโอเคไหลต่อเคไม่ไหลต่อ นี่ไงอ้าวเจเจเจโอ้โห คูณสองไป โอ้โหแมวดอกนี้แหละ คูณแปดได้มาหกร้อยหกเอ้ยหกร้อยแปดสิบแปดบาทโอ้โหบวกเข้าอีกเอาเอมาครึ่งแผงอุ้ยตัววายแถวสองวายแถวสองเออนี่ไงอุ้ยข้างบ้านได้ยินป่าวว่าเวลาลุ้นแบบเนี้ยอือ โอ้โหจริงจังเลยการลุ้นตัวเองรอบนี้นะคะได้มาหนึ่งพันแปดหนึ่งพันแปดสิบสี่บาท ไม่หรอกถ้าข้าถ้าข้างบ้านได้ยินก็ชวนเขามาเล่นด้วยเลยมานั่งลุ้นด้วยกันเลย มาหกหมุนสุดท้าย ขอลองซื้อนะซื้อไปเลยเบ็ดยี่ เบ็ดยี่ซื้อน้อยไปขอล้างหน้าสักสิบทีอืม ติมขอล้างหน้าเบ็ดสามสิบสักสิบหมุนนะต้าเดี๋ยวติมจะกดซื้อนี่แหละสูตรติมมาใหม่ เคไหลต่อ โอ้โหซูชิวายแถวสามวายแถวสามเอ้ยไปเลยไปเลย สิบเข้าครึ่งแผง คูณสอง ขอเน้นๆเลยอีกห้าหมุนสุดท้ายนี่ไงเดือดไหมล่ะคูณสี่โป๊ะนี่ไงเคมาเต็มคาราเบลเจไหลต่ออีกนี่ไงวายแถวสามพร้อมไม้พร้อมไม้แถวสามด้วยไอ้เต้า เป็นไงรู้เรื่องเลยดอกนี้ได้มาหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ซื้อไป มาดูกันนะตัวเองว่าซื้อเบสสามสิบ มันจะบวกให้ติมเท่าไหร่ สิบหมุนคูณสองไหลไปเลยสวยๆ โอ้โหนี่ไงนี่นี่ไงดอกนี้คูณสี่ โอ้โหเอมาเอาไวแถวสองไหลต่อไวแถวสองอ่ะแถวสองเบิ้ลเออเบิ้ลอีกแล้วคูณหกได้มาร้อยแปดสิบโอ้โห รอบนี้นะคะได้มาเก้าร้อยบาทตัวเองเหลืออีกเจ็ดหมุนสุดท้าย นี่ไงคูณแปด ซูชิไหลต่อ อู้ซูชิไม่ไหลต่อ โอ้โหตัวคูณเก็บมาอีกแล้ว บวกให้หน่อยเถอะ นี่ไงข้าวห่อสาหร่ายคูณสิบสอง เอาเรื่องว่ะนี่ไงท้ายพายุแน่นอน ร้อยเปอร์ไอ้เต้านี่คูณยี่สิบสองว่ะเหลืออีกสามหมุน นี่ไงดอกนี้แล้วคูณยี่สิบสี่ เจไหลต่อเออไปซูชิเข้าแทน นี่ไงสิบมาเต็มคาราเบล เอาเรื่องเลย โอ้โหโอ้โหเข้าฟรีในฟรีเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเอาเรื่อง สุดยอดไปเลยลูกพี่รอบนี้นะคะได้มา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทตัวเองมีเข้าฟรีให้ด้วยฟรีในฟรีไปเลยอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยสิบสามหมุนสุดท้าย นี่ไงคูณยี่สิบหก เหลืออีกสิบสองหมุนอืมติมนั่งเก่งเลยตอนนี้อยากดูว่ามันจะบวกให้ติมถึงหมื่นไหมอ่ะคูณยี่สิบแปด โอ้โหครึ่งแผงดิครึ่งแผงอะแซลมอนโอ้โหเอไหลต่อวายแถวสอง วายแถวสองนี่ไง เกินคาดเลยไอ้เต้าคูณสามสิบ เกินปุยมุย โอ้โหรอบนี้นะคะได้มา เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาท อย่างเด็ดเลย นี่ไงคูณสามสี่ได้มาหกร้อย หกร้อยสิบสองบาทโอ้โหมีตัวไหลต่อ เอาเรื่องเลยว่ะ รอบนี้นะคะได้มา หนึ่งพันยี่สิบ บาทอีกเจ็ดหมุนสุดท้ายนะเต้า คูณสามแปดไปอะเอไหลต่อเออ แซลมอนดิแซลมอนไม่ต่อวะ รอบนี้นะคะได้มา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาทตัวเองอีกห้าหมุนเชื่อไหมติมไม่เคยเข้าคูณสามแปดเลย วันนี้เอาเรื่องจัดเลยทุกคน โอ้โหดูตัวคูณนะอีกสองหมุนนะโอ้โหแล้วคูณอย่างเยอะ นี่ไงซูชิดูยอร่อยเวอร์ดอกนี้หวานเจี๊ยบ โอ้โหอย่างสุดเลยรอบนี้นะคะได้มา สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท โอ้โหตัวคูณแบบว่าชื่นใจอ่ะคูณห้าสิบเยโด โอ้โหไม่เคยไม่เคยตัวคูณเยอะขนาดนี้เลยทุกคนรอบนี้นะคะได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเป็นไงเบ็ดสามสิบ เชื่อใจติมนะทุกคนแล้วมันจะปัง ซื้อไว้เบสามสิบได้มาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทหุ้ยเลขเจ็ดเนี่ยหวยเนี่ยติมใบหวยทุกคนงวดหน้าไปซื้อกันนะมาใครอยากปังตามติมแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์ในใต้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดติดตามช่องพี่แคลรี่แล้วก็ช่องไอติมกันด้วยนะตัวเองมาเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีกันเยอะๆนะคะบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ